ำเสร็จเต็มก็คงไม่โดนเห็นเป็นสิ่งดีก็จึงชี้ชักชวนเอาควันของพินา นี่มาโสรงพิธี ควันของพ่อ นี่ อย่าได้ละเลยหนี ไปตามเพื่อนอย่าได้แช่เชิญไปเป็นเหือนควันของพ่ออย่าได้ล่องลอยไปที่ไหนควันของพ่อ จะอยู่ไกลอยู่ไกลนี่จงมาสู่ กายมามาควันบ่มา ควันของพ่อ นี่จงมาชมเครือกาสาวพัดมีบาตารปานสัมบงและไม้สี อันตั้งทรงเด่นเป็นสง่า ญาติกาทั้งหลายได้ช่วยกันจัดมา ซึ่งตั้งอยู่ณปรามวิเดียวรับเอาควันของพ่อนี่มาสู่กายมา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 ควัน พ่อมา ควันของพ่อ นี่จงมาตั้งความเพียรควันของพ่อ นี่จงมาบวชนี่จงมาเรียนมาศึกษาวิธรรมพระ แนววินัยพระอภิธรรมและสดวันของพ่อ นี่เลยลาหนีไปไหนควันทั้งสามสิบสองควันพนา ไปทันโดนตายตามบนควันเขา ควันของพ่อ ถ้าตกไปในกรมต้มก็ จะลงไปงมหา ควันของพ่อ ไปตกอยู่สายธาราก็จะคว้า เอาควันบ่อนี้ไว้ควันพ่อนา ให้ล่องลอยอยู่เวไลนภากาศก็จะคว้า ควันพ่อ นี่มา ควันของพ่อนา ไป ถนนไต่ตามบนทางมาทางบอกก็ขอให้มันด้วยราชรถควันของพ่อนา มาทางน้ำก็ขอให้มา ด้วยเรือสามเผาเงินและสามเผาทองควันของพ่อนา มาทางอากาศก็ขอให้มันด้วยราชมานยันยันนมาตควันพ่อเอ๋ย ควันหกให้อยู่หัวควันตัวอยู่ตัวควันเนื้อควันตัวจงมาไวๆมาเข้าจิตเข้าใจนะควันพ่อเอ๋ย ญาติกาทั้งหลาย ที่มาร่วมงานในครั้งนี้จงช่วยรับเอา ขวัญนาคสักสามลาง โอ้ยใครรับหวยถูกหวยวันที่หนึ่งนี้ โอ้ ยังไม่ดังเลย โอ้ รวยจัง ขอ เทศจบนี้ก็ ครบ จำนวน วัตถุ ครบถ้วน พระคาถา นี่จวนเวลา เอาได้ เวลา ญาติโยมฉันจะจะแล พรใจ อายุ มมาแท้แท้ ฉันให้แค่ ร้อยน่าจะมากหรือน้อยอย่าได้ตามกว่านั้นนาวันนะ
เอ๊ะหนู
ทวี
รอดรอดอยู่ไหน
ให้มีสุขสันต์ทุกให้มีสุขสันต์พดพองอำพันเนดังจันเพ็ญส่วนสุขาก็ขอโยมสุขขี ให้สุขทวี อย่าวายเว้นให้สุขนี้ และโดเด่นในโศกกระเด็น ดังดวงดาว
กินไฟมาแล้ว
ให้โศกแพ้แพ้ ยา แค่ทุกข์ เจริญโศกไม่มีโศกเศร้า ให้โศกชะแล จนกายแก่เท่านาพละโยมเรา อย่าได้ลำเค็ญนาจะนึกเอาเงินและขอให้เงินมากองโยมจากนึกทองให้สมใจท่านอาจจะนึกแทงหวยขอให้ รวยรางวัล มีเงินหลายล้านสมความตั้งใจ เดชะ กุศล ผลบุญครั้งนี้ขอบารมีนาพระศรีรัตนตรัยนาคุ้มครองน้องพี่ ทันที ไกลไกล ห่างจากโรคภัยนามิโส ทั่วกันมาอายุ จงมั่นขวัญเอ๋ย จงยืนนาทุกวาสดเชิญไม่คืนไม่คม จะคิดนาจะวางได้ดังอารมณ์ครอบครัวสุขสมทุกราติการจะร้องนับไปเนินเวลาจะเกินไปนักนางรำค้อนควักแล้วจะโยมจ๋า สำหรับวันนี้ รูปต้องคว้า กลับยังวัดมา แล้วก็คอย เจอ กัน น เทศนาวสานีขออนุโมทนาแก่คณะท่านเจ้าภาพสาธุชนทั้งหลายและพ่อพระนาคพัฒนดลได้ตามบุญตลอดถึงสาธุชนทุกๆคนทุกท่าน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลกจงมาพิบาลรักษาคณะท่านเจ้าภาพพระนาคตลอดถึงสาธุชนทั้งหลายให้เป็นผู้แคล้วคลาดพยันตรายทั้งปวงปราศจากทุกโศกโรคภัยให้ท่านทั้งหลายเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการกล่าวคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติคุณสารสมบัติ คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็สมความมุ่งมั่นสมดังความปรารถนาชีวิตจะได้ต่ำกว่าคนจะได้จนไปกับใครนอนหลับไปได้เงินพันนอนฝันให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแปดหมื่นไปได้เงินล้านจงทุกท่านทุกประการเทอญ เอวังก็มีด้วยประการดัชนี
ครับอันดับต่อไปก็จะได้ถวายนะครับจตุปัจจัยไทยธรรมนะครับ
อุ้มดีๆ หันหลังข้างนี่เอิญนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สุทินัง วัตเมธานัง อาสวะ ขยาวหัง โหตุ ทุติยัมปิ สุทินัง วัตเมธานังอาสวะขยาวหัง โหตุตติยัมปิ สุทินัง วัตเมธานังปัจจยทานัง อาสวะขยาวหัง นิพพานังปัจจโยโหตุ
ครับ
ท่านนาคญาติโยมตั้งจิตตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ญาติทั้งหลายผู้ล่วงลับไปแล้วแล้วก็รับพร นะเป็นมงคลไว้ภาษาสืบต่อไป
มาที่แบบ ไปทางนู้นทางนู้นอีก
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังอุทาปจายโน จตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพรังภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเต
ครับลำดับต่อไปก็กล่าวก็ได้นะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีนะครับ ครับอันดับต่อไปนะครับก็จะได้ผูกข้อต่อแขนนาคนะครับฉะนั้น ก็ขอเชิญชวนปู่ย่าตายายนะครับลุงป้าน้าอา